กำลังมีความคิดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีความคิดว่าจะลดหรือว่าจะละหรือว่าจะเลิกเลยจะยกจะเพิ่มศีลของตัวเองให้สูงขึ้นเนี่ยครับถ้ามีเคล็ดไม่ลับเราใช้คำว่าเคล็ดไม่ลับดีกว่านะครับผมที่พี่น้องหลายๆท่านจะแบ่งปันเนี่ยครับว่าในการที่จะเพิ่มศีลในตัวในเรื่องของการลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์ให้สูงขึ้นเนี่ยครับพี่น้องแต่ละท่านเนี่ยมีเคล็ดไม่ลับหรือว่ามีมีกลไม้มีทีเด็ดอะไรอย่างไรในการที่จะทำให้ศีลตัวนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรามีเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็ เอ่อจะเป็นสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีต่อหนึ่งท่านแล้วกันนะครับในการแบ่งปันในช่วงนี้เดี๋ยวกลับไปที่ป้าอาจีก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคเชิญอาจีอีกรอบนึงเลยครับ
ค่ะ เทคนิคในการลดละเลิกเนื้อสัตว์นะคะ ก็ บางบางท่านเนี่ยก็จะมีของเก่ามานะคะ อย่างเช่นอาจิเนี่ยพอได้ฟังธรรมะที่ถูกตรงใช่ไหมคะได้ดูวิดีทัศน์เอ่อชีวิตร่ำไห้ ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็พอกลับมาเนี่ยก็ตัดโชะเลยค่ะ ตัดได้เลยคือไม่ทานเลยเพราะว่ามันเป็นการเอาชีวิตเขามาต่อชีวิตเราแล้วก็เป็นการเบียดเบียนตนเองคนอื่นสัตว์อื่น การทานเนื้อสัตว์นี่ทำให้เราเจ็บป่วยมากทุกข์มากใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องเราถูกพลัดพรากไปถูกเอาชีวิตไปฆ่าไปกินแบบนั้นเราจะทุกข์ไหมคือเราเอาจิตเขาไปใส่จิตเราจิตเรามาใส่จิตเขานะคะก็ทำให้เราตัดได้เลยนะคะทีนี้สำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมในรายการของเรานะคะถ้าหากว่าท่านยังติดในรสชาติของเนื้อสัตว์นะคะ ก็ให้คำนึงถึงโทษ ที่จะเกิดขึ้นนะคะว่าการทานเนื้อสัตว์เนี่ย เป็นการเอาชีวิตเขามาต่อชีวิตเราการฆ่าเขาการเบียดเบียนเขาเนี่ยทำให้เขา เป็นทุกข์เราก็เป็นทุกข์ด้วยจะทำให้มีโรคมากเจ็บป่วยมากลำบากกายมากนะคะแล้วก็การทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันไม่ได้เบาตัว แล้วก็จิตใจอารมณ์นะคะดุโหดนะคะมันไม่น่าคบนะคะทีนี้พอเราเลิกทานเนื้อสัตว์ตอนแรกนะคะ ก็ลดจากเนื้อสัตว์ใหญ่ก่อนนะคะสำหรับคนที่ติดที่ลดละเลิกยากหน่อยนะคะจากเนื้อสัตว์ใหญ่ค่อยๆลดลงจากเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อเป็ดแล้วก็ลด ปลาลดไข่ลงมาเรื่อยๆนะคะแล้วในที่สุดนะคะก็จะสามารถลดได้แล้วก็ให้คำนึงถึงประโยชน์จากถั่วหรือว่าธัญพืชที่เขาเป็นโปรตีนที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้เป็นการเบียดเบียนถ้าเราเอาพืชเหล่านี้มาทานนะคะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพแล้วก็ย่อยง่ายที่สุดเพราะนั้นเวลาเราจะออกจากเนื้อสัตว์ให้คำนึงถึงโทษคำนึงถึงประโยชน์ให้มากๆเพราะว่าโทษเขานี่มากมายนะคะหาที่เปรียบไม่ได้เพราะว่าตัวเองเจอมาแล้วนะคะเมื่อก่อนทานนี้เนื้อสัตว์นี่โอ้โห หน้าตาดูไม่ได้เลย ดูภาพแล้ว โอ้โหถ้าย้อนกลับไปได้ไม่ทานแล้วค่ะไม่ทำแล้วค่ะแต่นี้มันย้อนกลับไปไม่ได้นะคะก็เพียงแต่ระลึกย้อนกลับไปว่า เรามันโหดขนาดนั้นเชียวเหรอนะคะพอวิบากไล่ล่าแต่ละครั้งนี่ เป็นตุ่มเป็นน้ำหนองเยิ้มก็เพราะว่าเราเอาเขาเนี่ยมาทาเกลือแล้วก็เผาแล้วก็ลอกหนังเขาออกแล้วมากินเขาเสพเขาอร่อย แล้วทีนี้เราก็มารับวิบากกรรม ผิวพรรณนี่ดูไม่ได้นะคะแต่ทุกวันนี้ก็หายเป็นปกติผิวก็มาเป็นปกติแล้วนะคะเนี่ยเราโหดมากเราแสบมากเราแสบสุดๆเพราะนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องรับสุดๆเป็นไงเป็นกันรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นนะคะเนี่ยแม้แต่การค้าขาย เหล้านะคะเพราะว่าอยู่บ้านนอกนะคะเมื่อก่อนนี่อยู่บ้านนอกต้องขายเหล้าแล้วก็เชียร์ขายด้วย เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นวิบากกรรมนะคะเออพอวิบากไล่ล่านึกย้อนกลับไปโอ้โหเดินโซซัดโซเซทรงตัวไม่ได้ รู้นึกออกเลยนะคะว่าเหตุการณ์ ของคนที่เขาเมาเหล้านะเขามีสภาพอย่างไรเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะมาเกิดที่เรานะคะวิบากทั้งหลายที่เราสร้างมานี่นะคะเพราะนั้นก็ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะมาร่วมกันลดละเลิกลดการเบียดเบียนตนเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วชีวิตจะสุขสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุขค่ะสาธุค่ะ
ครับขอบคุณอาจีมากเลยนะครับสำหรับช่วงเอ่อการแบ่งปันในช่วงท้ายนะครับพี่เอมต่อไปเราจะไปที่พี่น้องท่านต่อไปเลยนะครับพี่เอมครับ
น้องโอนะคะ
เชิญพี่โอเลยครับ
เชิญค่ะ
ค่ะค่ะ สำหรับตัวเองนะคะคิดว่าจุดเริ่มต้นแรกเลยคือใจเนาะใจที่มุ่งมั่นที่จะลดละเลิกเพราะเห็นความสำคัญนะคะอย่างที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ในกาลามสูตรสิบอย่าเชื่อทั้งสิบประการนี้ค่ะให้เราพิสูจน์เองก็คือลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองเลยปฏิบัติก็คือเราจะรู้ทิศทางอะค่ะก็คือการปฏิบัติปฏิเวกใช่ไหมคะปริยัติเรารู้ปริยัติละปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทที่เราจะเห็นผลอันเนี้ยกับตัวเองอ่ะเป็นคำตอบที่ชัดเรามุ่งมั่นจริงหรือเปล่าเราจะไปทิศทางที่เมื่อกี้ที่พิธีกรน้องแบงค์สรุปเนาะว่าเลิกเนื้อสัตว์เนี่ยมันไม่ใช่ทางที่เสื่อมอ่ะมันมีแต่ทางที่เจริญแล้วเราก็สามารถจะเลือกได้ว่าเราจะเดินทางไหนล่ะเราเป็นผู้กำหนดตัวเราเองอ่ะใจเท่านั้นใจที่มุ่งมั่นใจที่เด็ดเดี่ยวใจที่เข้มแข็งจะเอาเสื่อมหรือจะเอาเจริญ แล้วก็ในกาลามสูตรสิบที่พระพุทธเจ้าพูดไว้ท่อนหลังจากสิบ สิบอย่างแล้วนะคะว่า ธรรมเหล่านี้แหละที่พระพุทธเจ้าพูดเนี่ยค่ะเป็นไปเพื่อกุศลกับอกุศลเท่านั้นน่ะเราจะเลือกเอาอะไรเราเป็นผู้กำหนด เออชีวิตเราก็สุขสุขทุกทุกที่ทำชั่วทำไมมีเวลาทำอ่ะที่ทำดีทำไมไม่มีเวลาทำตรงเนี้ยมันเจ็บมากนะในบททบทวนธรรมที่อาจารย์ออกมาเนี่ย ตอนแรกที่ทำยังทำเนื้อสัตว์อยู่เนาะเราก็คิดว่าทิศทางนั้นแหละเป็นทิศทางที่ถูกที่ดีไงเพราะเรายังไม่รู้เรายังไม่พบสัตบุรุษที่แท้จริงแต่พอมาวันนี้เรารู้แล้วอ่ะอย่างที่น้องบ่าวบอกเรารู้แล้วเราเคารพคุณงามความดีของท่านท่านที่มาให้ข้อมูลเรามาเปิดเผยความจริงที่เราไม่เคยรู้มาเลยล่ะเราเคารพได้อย่างสุดเสียงสุดก้าวแล้วอะแล้วเราจะยังไม่ทำอีกเหรอตรงนี้แหละที่มันเป็นแรงผลักดันในใจลึกๆเนาะว่าถึงเวลาแล้วอะแล้วสิ่งนั้นมันก็คือมีประโยชน์กับเรามหาศาลเลย ตัวเองจะเปรียบเสมือนว่าเราทำร้านอยู่เรามีสองกระปุกให้เลือกกุศลกับอกุศลเราจะสะสมอะไรล่ะเราเป็นแม่ค้าเราค้ากำไรอยากได้กำไรส่วนไหนเราก็สะสมของเราไปสิเราจะเอาอะไรเอาอกุศลเหรอก็สะสมอย่างที่บอกกับพี่เอ็มช่วงแรกอะค่ะว่าทำทานแล้วหวังผลเนาะลาภยศสรรเสริญเราก็สะสมข้างนี้แต่พอเรารู้แล้วว่าอันนี้มันเป็นอสรพิษมันเป็นพิษร้ายเราไม่เอาแล้วเราหันมาสะสมส่วนเนี้ยเราก็ลดละเลิกตามเหตุปัจจัยที่เราจะทำได้ด้วยจิตที่มุ่งมั่นล้มลุกขึ้นใหม่ล้มลุกขึ้นใหม่อย่างเงี้ยมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นอานิสงส์เข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆเราก็จะชัดด้วยตัวเราเองค่ะแล้วก็ต่อไปเราจะมั่นคงมั่นใจว่าสิ่งนี้แหละเราทำถูกแล้วยิ่งเหมือนที่น้องบ่าวบอกเรามาเจอหมู่มิตรดีมาเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนำเราไปในทางที่ถูกมันจะเห็นชัดด้วยปัญญาที่เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้นิดนึงเนาะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่ ไม่ไม่ใช่จะพูดฉะฉานไม่ใช่จะอย่างนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือน ในครั้งก่อนเราอาจจะดูถูกคนไว้เยอะอะพูดผิดผิดถูกถูกขัดขัดณปัจจุบันก็ยังมีมีสิ่งเนี้ยคือเป็นเป็นกิเลสที่เราสะสมมาดูถูกเพ่งโทษมาพอปัจจุบันเรารู้สึกว่าพอเราแตะอะไรนิดนึงถ้าช่วงที่ไม่มีวิบากตรงเนี้ยปัญญามันมันแล่นขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนมันผิดกันเป็นคนละคนเลยอะเรายังรู้สึกว่าอ๋อสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราเจอด้วยตัวเองที่บางทีไม่สามารถบอกคนอื่นได้อะเหมือนที่อาจารย์บอกว่าทำกุศลไปเถอะกับหมู่มิตรดีช่วยคนไปเถอะแล้วมันจะป๊อกแป๊กมารวมให้เราได้สิ่งดีๆเองตรงนี้ที่ตนเองพิสูจน์แล้วแล้วก็มุ่งมั่นว่าทางนี้แหละคือทางเจริญอย่างที่ น้องบ่าวบอกคำนี้มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์ยิ่งเราปฏิบัติไปกับหมู่มิตรดีค่ะก็คือเจริญพากันเจริญขึ้นทุกวันทุกวันอย่างแน่นอนด้วยการตั้งศีลข้อที่หนึ่งนี่แหละเนาะก็ขอย้ำว่าศีลข้อที่หนึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่นำมาสู่หมู่มิตรดีจริงๆค่ะสาธุค่ะ
น้องแบงค์ไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
เออ
ครับขอบคุณพี่เอ็มครับขอบคุณพี่โอด้วยนะครับ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปต่อไปอีกอีกท่านเลยนะครับพี่เอ็มครับอ่าเชิญเชได้เลยครับ
ครับผม ก็เทคนิคในการเลิกเลิกกินเนื้อสัตว์ของผมเนี่ย ตามที่อาจารย์ว่าอะไรครับว่าอะไรที่เราติดติดมากเนี่ยให้เลิกที่หลัง อะไรที่ติดน้อยเนี่ยให้เลิกก่อนนะ <laughs> แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ทั้งชีวิตผมเนี่ยกินเนื้อสัตว์มาทุกชนิดเลยอ่ะมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรติดมากติดน้อยทีนี้ มันจะรู้ก็คือตั้งเลิกมันทั้งหมดก่อน <laughs> เลิกทุกอย่างเลยครับแล้วเราจะรู้ว่าอะไรติดมากติดน้อยในตรงนี้แหละ
อืม
อะไรที่เราติดน้อยเนี่ยมันจะพอผัดวันประกันพรุ่งได้เนาะ ส่วนอะไรที่มันติดมากเนี่ยยังไงมันก็ไม่ยอมครับอย่างแรกๆเนี่ยที่หยุดกินเนื้อสัตว์ได้เนี่ยไม่เป็นไรเนาะแต่พอหยุดกินไข่เนี่ยโห ใช้เวลาสองปีกว่าจะลดความอยากในการกินไข่เจียวได้นะครับ เนี่ยเราก็ได้เห็นว่า พวกเนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยเราไม่ติดมากเท่าไหร่
อืม
เรามาติด ปลาติดหนังไก่ทอด ติดไข่เจียวเนี่ยไข่เจียวนี่ติดมากที่สุดในบรรดาเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยนมนี้ไม่เท่าไหร่ครับนมนี้เรากินนมถั่วเหลืองแทนได้
อืม
นะก็จะเห็นว่าเนี่ยอะไรที่เราติด ติดน้อยเนี่ยเลิกก่อนนะครับ อะไรติดมากเนี่ยให้เลิกทีหลัง แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ายังใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแล้วมันลำบากเนี่ยก็คือเป็นเจเขียไปก่อนนะครับ เจเขียนี้ก็จะได้เห็น เห็นอีกเหลี่ยมมุมหนึ่งว่าสิ่งที่เราติดเนี่ย มันไม่ใช่เนื้อสัตว์เป็นหลักหรอกครับมันติดการปรุงการปรุงรสนะครับคนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าไม่ได้ปรุงรสเนี่ยบางทีกินไม่ลงนะครับ หรือว่าไปซื้อข้าวไข่เจียวเนี่ยมันต้องราดซอสพริกราดน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยนั่นนะผมก็ไม่เห็นตัวเองตรงเนี้ยเออเราติดปรุงนะ พอเรามาออกจากไข่เจียวเนี่ยแล้วเรามีอะไรแทนได้ไหมนะเราก็ไปกินเต้าหู้ทอดนะครับโดยก็เอาไอ้ ซอสพริกนั่นแหละราดเต้าหู้ทอดแทนอย่างเงี้ยเออมันก็ไปได้ครับชีวิตมันก็ไปได้ เราก็ได้เห็นความจริงความลวงที่ว่าอะไรที่เราอร่อยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราไปสร้างอุปทานยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เองแหละ จริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากจะได้จากการกินเนื้อสัตว์เนี่ยก็คือ ความแข็งแรงเนาะแต่กลายเป็นว่า ถ้าเราล้างความอยากในการกินเนื้อสัตว์ได้แล้วเนี่ยจะพบว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ได้ทำให้เราแข็งแรงนะครับ มันทำให้สัตว์ต้องตายอันนี้คือ เหตุผลที่สิ่งที่เห็นแรกๆเลยคือการกินเนื้อสัตว์เนี่ยทำให้สัตว์ตาย สัตว์ทรมานสัตว์ทุกข์แล้วเราก็เจ็บป่วยคือมันไม่มีใครได้ประโยชน์จากการกินเนื้อสัตว์การฆ่าสัตว์และการบริโภคเนื้อสัตว์เลยนะครับ พอเราหยุดกินแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันคาวกินยากถ้าเราไม่ปรุงเนี่ยกินยากครับ เวลาเขาไหว้เจ้าเนี่ย คนจีนเขาจะมีไก่ต้มมีหัวหมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเหม็นคาวมากครับ ถ้า ถ้าไม่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปจิ้มเนี่ย กินหัวหมูไม่ลงนะ พ่อผมเอามาหั่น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 แล้วก็โหเหม็นคาวมากเลย แต่พอน้ำจิ้มซีฟู้ดมาโหน้ำลายไหลเลยกินนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันก็จะเห็นว่าเราจะได้เห็นความจริงตามความเป็นจริงมากขึ้นว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันกินยากครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกสมดุลกับชีวิตหรอก แล้วเขาก็การกินเนื้อสัตว์ทำให้สัตว์ตายด้วย เราก็เจ็บป่วยด้วย การหยุดกินเนื้อสัตว์ต่างหากแหละที่ทำให้สัตว์ก็ไม่ต้องตายเพราะเราแล้วเราก็ได้สุขภาพที่แข็งแรง ผมคิดว่าคนที่กินเนื้อสัตว์เนี่ยส่วนมากจะหลงตรงนี้ว่ากินเนื้อสัตว์เนี่ยจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ซึ่งผมก็หลงมาแล้วผมก็พอออกมาได้แล้วผมเฮ้ยไม่กินเนื้อสัตว์มันแข็งแรงกว่า ผมก็เลยเอาเลยนี่คือคือเทคนิคที่สำคัญเลยว่าเราต้องกล้าที่จะหยุดกินดูครับ ไม่งั้นเราก็จะเชื่อเขาว่ามานี่ไม่รู้เขานี่ใครว่ามานะ <laughs> แล้วคนว่ามานี่ก็ป่วยตายไปตั้งเยอะแล้วเงี้ยนะ เราน่าจะเชื่อสัตบุรุษ หรือว่าผู้รู้คนอื่นบ้างนะครับนะแล้วก็มาเปรียบเทียบแล้วก็เลือกอาศัยในชีวิตเราดูครับ ก็ประมาณนี้ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณน้องเชครับอ่านะครับท่านสุดท้ายนะครับเชิญน้องบ่าวได้เลยครับ
ก็ขอเพิ่มเติม เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน เข้าไปทุกเช้านี้พยายามตั้งจิตว่า ขอให้แต่ละชีวิตได้ก้าวสู่ความผาสุกพ้นทุกข์ ได้คิดดีคิดถูกได้เร็วๆสิ่งไหนที่ก้าวหน้าอยู่แล้วในอริยธรรมขอให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้น และชีวิตของผมเองผมจะตั้งจิตว่าขอให้สิ่งที่เข้ามาในชีวิตเรามาในขีดที่เราและโลกได้ประโยชน์สูงสุดด้วยศีลของเราเท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าภัยแต่ศีลไม่มีเลย และข้อมูลที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมว่าตอนนี้องค์ประกอบที่ชีวิตจะได้ข้อมูลมากที่สุดยุคนี้ไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่แล้ว มีองค์ประกอบเมื่อไหร่ให้เข้าหาข้อมูลหมู่มิตรดี จะมีข้อมูลเหล่านี้แหละที่จะเป็นคลังของปัญญาให้เรามีข้อมูลเห็นความต่างระหว่างการกินหรือไม่กินแล้วก็ทำไปเป็นลำดับลำดับ เราก็จะมีความเชื่อมั่นมั่นใจเห็นผลในตัวเราเองเราเห็นผลชัดเท่าไหร่เราจะก้าวสู่ความผาสุกในอริยธรรมในอริยศีลอริยปัญญามากขึ้นเท่านั้นเท่านั้นนะครับและสิ่งประเด็นหนึ่งที่สอดคล้องเมื่อกี้ชอบใจคำของเจนะว่าไม่มีชีวิตใดได้ประโยชน์จากการฆ่าการกินเนื้อสัตว์เลย แต่การลดการฆ่าการกินเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต แม้แต่เราเองเราเข้ามาลดละไปเป็นลำดับลำดับผมเองก็เคยกินโปรตีนเกษตรเคยกินเต้าหู้และมาสู่กว่าจะได้มากินถั่วด้วยความยินดีที่สมดุลร้อนเย็นบ้างไม่สมดุลร้อนเย็นบ้างก็ไม่ได้ง่าย แต่ต่อไปโอกาสที่เราจะได้ เป็นองค์ประกอบในแต่ละชีวิตที่ได้มาอาศัยการกินถั่วลดละมาเป็นลำดับตอนนี้เรามีพลังการรวมพลังของการที่จะแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ในโครงการของอะไรนะ โครงการของกสิกรรมใช่ไหมที่อาจารย์พาทำให้พวกเราเจือจายแบ่งปันกันและปลูกถั่วให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายและเป็นประโยชน์ กินให้มันถูกสมดุลร้อนเย็นสิ่งที่เราจะได้สิ่งนี้คือการเพิ่มศีลมาเป็นลำดับลำดับเท่าที่เราจะทำได้ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านร่วมภาคเพียรเรียนรู้ไปความไปสู่ความผาสุกไปด้วยกันครับประมาณนี้ครับ
ขอบคุณน้องบ่าวครับนะครับครับเอมครับวันนี้เป็นไงครับรู้สึก <laughs>
ก็ต้องบอกว่าเต็มอิ่มนะในแต่ละท่านแต่ละท่านนะคะ ก็ก่อนที่เขาเรียกว่ากว่าจะฝ่าฟันมาได้เนาะต้องลดละเลิก ไม่ใช่อะไรหรอกคือต่อสู้กับกิเลสในใจเรานี่แหละ เพราะว่าไหนจะอุปทานที่เราสร้างไว้ใช่ไหมคะแต่พอเราได้ตั้งมั่นนั่นแหละด้วยศีลที่ตั้งมั่น สู้ พอสู้แล้วเนี่ยกล้าที่ออกจากสิ่งเหล่านี้ออกมาเนี่ยต้องใช้ความกล้าหาญนะ เพราะมันต้องกล้าก้าวข้ามความกลัวว่าจะไม่แข็งแรงจะสุขภาพไม่ดีจากเสียงที่ได้ยินมา แต่ว่าทุกคนมีความตั้งมั่นในการที่จะออกลดละเลิก ไม่เบียดเบียนชีวิตของสัตว์อื่น แล้วก็ไม่เท่ากับว่าเราได้อานิสงส์ของการไม่เบียดเบียนชีวิตกลับมาที่สู่ตัวเราด้วยก็คือความแข็งแรงที่เราได้นะคะ ก็ต้องอนุโมทนากับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้ค่ะ
ครับผมนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้มาเป็นผู้ดำเนินรายการรายการเอ่อชีวิตหลังเลิกกินเนื้อสัตว์ดีอย่างไรแล้วก็ได้รับประสบการณ์ดีๆนะครับเรื่องราวดีๆจากเอ่อพี่น้องทั้งผู้ร่วมผู้มาร่วมรายการทั้งสี่ท่านในวันนี้นะครับได้แบ่งปันประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการเลิกกินเนื้อสัตว์นะครับว่าชีวิตของท่านเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรดีขึ้นอย่างไรนะครับในมิติต่างๆนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยอืมจะเห็นได้ว่าในหลายๆครั้งเนี่ยหลายๆคำพูดเนี่ยบอกว่าการเชื่อและชัดในเรื่องของวิบากกรรมเนี่ยครับมีส่วนสำคัญมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ในอีกเรื่องนึงที่มีส่วนสำคัญมากจริงๆวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องทุกท่านพูดเหมือนกันเลยครับคือการได้มาคบได้มาเจอกับหมู่มิตรดีนะครับไม่งั้นเราจะเลิกเนื้อสัตว์คนเดียวนี่ยากมากนะครับเหมือนที่พี่เอมบอกสู้กับกิเลสคนเดียวเนี่ยโอ้โหไม่ไปไม่มาเลยถอยหลังด้วยซ้ำไปผมคิดว่านะครับแต่เมื่อมาเจอหมู่มิตรดีเนี่ยแต่ละคนได้มาช่วยได้มาประสานกันเนี่ยได้มาเป็นเหมือนน็อตเล็กๆในการหมุนกงล้อพระธรรมจักรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆแล้วก็คิดไปถึงสรุปธรรมหนึ่งที่พ่อครูได้ให้เอาไว้ว่าเจอหมู่มิตรดีให้อะไรนะรีบพีชีพลุยเหรอถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเจอหมู่มิตรดีรีบพีชีพลุยนะครับ
รีบพีชีพลุยค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งในการรีบพีชีพลุยผมก็คิดว่านี่แหละครับการลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์นี่แหละครับนะครับเอ่อสำหรับเรื่องดีๆเนี่ยไม่มีทั้งคำว่าสายและไม่มีคำว่าเร็วเกินไปนะครับถ้าวันนี้เนี่ยพี่น้องท่านใดมีความ มีฉันทะแล้วแหละวันนี้ฟังมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยเต็มอิ่มมีฉันทะคิดจะลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่น้องนะครับได้ลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์ไปเป็นลำดับแล้วมาพิสูจน์สัจจะกันนะครับว่าการลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์เนี่ยจะทำให้เราได้รับอานิสงส์ในการปฏิบัติศีลอย่างน้อยๆก็ข้อแรกไม่เดือดเนื้อร้อนใจอย่างไรนะครับวันนี้นะครับผมในช่วงท้ายของรายการผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ร่วมรายการทั้งสี่ท่านนะครับทั้งอาจินะครับทั้งพี่โอแล้วก็เอ่อน้องเชน้องบ่าวมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
ค่ะอันนี้ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะว่าเมื่อสักครู่ที่ที่น้องบ่าวพูดก็คือเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลนะคะ
อ่าได้ครับ
ตอนนี้นี่เรามีโครงการแจกเม็ดพันธุ์นะคะ ก็คือให้ให้กับผู้ที่ต้องการที่จะนำเม็ดพันธุ์ไร้สารพิษเนี่ยไปปลูก เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเราลดละเลิกการบริโภคเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยเราต้องมีผักที่เพียงพอผักไร้สารพิษนี่แหละจะเป็นทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีศีลต้องบอกว่าคนที่มีศีลเนี่ยจะต้องมีสุขภาพกายแข็งแรงใจแข็งแรงด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเม็ดพันธุ์ก็สามารถเอาความดีหรือว่าศีลมาแลกได้ค่ะ สาธุค่ะ
โอเคครับขอบคุณพี่เอมากเลยครับ นะครับอ่าช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็ต้องมาลาผู้ชมไปทางบ้านก่อนนะครับแล้วก็เรามากับเอ่อขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวก็ท่านผู้ชมทางบ้านไปพร้อมๆกันนะครับ เอ่อขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งครับ คารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านครับ คารวะหมู่กลุ่มครับ เจริญธรรมสำนึกดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ในค่ายถัดไปนะครับสำหรับรายการชีวิตหลังเลิกกินเนื้อสัตว์ดีอย่างไรนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายของรายการวันนี้เราจะเอ่อจบด้วยการส่งให้ท่านได้ฟังบทเพลงกินอย่างไรกินอย่างไม่เป็นทาสนะครับซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นในส่วนของบทพิจารณาอาหารนะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกท่านมากเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ